ฉันเกิดมาเป็นไก่ ผมใฝ่ฝันว่าอยากเป็นไก่ที่บินได้
ฉันเป็นไก่ที่รับหน้าที่ขันในตอนเช้า ปอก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 กตอก
ส่วนผมเป็นไก่ที่เก่งเรื่องคุ้ยเขี่ย แฟรงค์เลิกพยายามเถอะเราเป็นไก่เราบินไม่ได้หรอก
นั่นสิแฟรงค์มาขันปลุกคนแบบพี่ดีกว่า
ความพยายามอ่ะไม่เคยทำร้ายใครหรอก สักวันนะ ผมจะบินให้ได้
ปอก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 กตอกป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 อกกตอก
เสียงขันของเธอ นี่มันกังวานดีจริงๆ อ่ะ นี่เงินค่าขัน
ขอบคุณมากนะคะ
มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับไข่ฟองนี้บ้าง
เป็นไข่ที่พลัดหลงจากรังครับสารวัตรไก่
และแม่ของไข่ฟองนี้ล่ะ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอครับ
รีบตามหาด่วนเลยนะไม่อย่างนั้นไข่ฟองนี้จะฟักไม่ทัน
ครับผม
แฟงอยู่ไหนเนี่ย